สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กสองสี่หกทารอตนะคะ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมีนตาม โหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็สามารถรับชมได้เช่นกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของเดือนกันยายนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรชาวราศีมีน ในช่วงเดือนกันยายนนี้บ้างนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดบอกผ่านมาทางไพ่ว่าจะมีสิ่งใดที่เราชาวราศีมีนต้องรับรู้ไว้ในเดือนกันยายนนี้นะคะ King of Swords นะคะ ไพ่ใบแรกของชาวราศีมีน Nine of Wands Seven of Wands Four of Wands เกี่ยวกับงานล้วนๆเลยนะคะ The Hierophant King of Pentacles Eight of Swords Ten of Wands Wheel of Fortune Seven of Pentacles Two of Pentacles The Tower The Lover The Strength สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกผ่านมาอย่างไพ่ว่า เดือนกันยายนนี้ชาวราศีมีนจะเป็นผู้ที่จะต้องแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้ ให้กับ ตัวเองและให้กับเพื่อนร่วมงานนะคะ อาจมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในงานที่คุณทำอยู่นะคะ เป็นงานที่ คุณไม่ใช่งานส่วนตัวนะคะ เป็นงานที่ เอ่อ อาจจะมีเขาเรียกว่าทีมงาน หรืออาจจะมี เอ่อ หุ้นส่วนนะคะ เป็นงานที่จะต้องแก้ไขให้ร่วมกันนะคะ ต้องใช้สติปัญญา ต้องใช้ความสามารถร่วมกันนะคะ แต่ในตัวไพ่ตัวตนของชาวราศีมีนบอกว่าคุณมีทักษะคุณมีความสามารถเป็นพิเศษที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรค ในทุกๆเรื่องได้นะคะ คุณเป็น คิง คุณ คุณคือพระราชา คุณคือผู้เปลื่อง เปลืองปราด คุณคือผู้ที่ เอ่อ มองการไกลและสามารถที่จะแก้ไขอุปสรรคและปัญหาต่างๆได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากในเดือนกันยายนนี้นะคะ คุณจะเจออุปสรรคมาในหลายๆทิศทางนะคะ คุณจะเจองานที่ยากขึ้นและคุณก็จะเจอในงานที่ทำให้คุณต้องปวดหัวนะคะ ทำให้คุณต้องรู้สึกว่าคุณใช้ทุ่มเทพลังงานทั้งกายทั้งใจเป็นอย่างมาก ตอนนี้ถ้าปลายเดือนนี้คุณเกิดพลังงานแย่ๆหรือคุณเกิดพลังงานลบในช่วงเดือนสิงหาคม ในช่วงเดือนกันยายนนี้คุณจะต้อง เอ่อ เคลียร์นะคะ เคลียร์ เคลียร์พลังงานลบในตัวคุณออกไปให้หมดเลยนะคะ ใน ในช่วงเดือนกันยายน เพื่อที่คุณจะขจัดปัดเป่าปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆที่เป็นพลังงานลบ ไม่ว่าจะเป็นความคิดลบๆ หรือว่า เอ่อ สิ่งที่พบมาพบเจอมา มันทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเอง อ่า พบเจอแต่เรื่องที่มันไม่โอเคอะนะคะ ให้คุณขจัดปัญหานี้ออกไปจากสมองไปจากจิตใจคุณให้ได้นะคะ แล้วคุณก็ จะ ผ่านพ้นโอกาสนี้ไปได้นะคะ คุณจะได้พบกับพลังงานดีๆ คุณจะได้พบกับเรื่องดีๆนะคะ Wheel of Fortune ก็รอคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะพบเจอในเดือนกันยายนนี้ ถ้าคุณสามารถคลาย คลี่คลายพลังงานลบจากตัวคุณเองได้ คุณก็จะเป็นคนที่สามารถผ่านปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้ เพราะคุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาต่างๆนะคะ คุณเป็นคนที่จะไม่ยอมทิ้งตัวเองไว้กับ ความไม่สำเร็จหรือความจำเจ ความน่าเบื่อหน่าย คุณจะฝ่าฟันมันออกมาเพื่อให้ประสบกับความสำเร็จนะคะ ถึงแม้ว่า มันจะเป็นเรื่องยากแต่มันก็ไม่ยากเกินไปในความสามารถของคุณ คุณอยู่ในช่วงที่จะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าสะสมผลงานหรือเก็บชื่นชมผลงานนะคะ หลังจากที่คุณได้ลงมือทำไปแล้ว คุณก็จะได้เก็บเกี่ยวผลงานที่คุณทำ คุณจะได้ชื่นชมกับสิ่งที่คุณลงมือไปแล้วนะคะ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปนั้น จะได้มา อย่างแน่นอนในเดือนกันยายนนี้ แต่คุณจะต้องทิ้งสิ่งที่มันรกรบกวนจิตใจ รกสมอง รกจิตใจคุณเนี่ยออกไปให้ได้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้พบกับ สิ่งที่ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น นะคะ และพบกับความรักที่ ดี หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือมองในแง่ที่แม่มองอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนรักของคุณจะคอยให้กำลังใจคุณและอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะ เป็นคนรักที่คอยดูแลกันมานะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณเข้มแข็งเมื่อคุณรู้สึกได้ว่าคุณมีเขาอยู่ คุณจะผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้ คุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณก็เป็นผู้หญิงที่แกร่งคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหา คุณสร้างงานสร้างเงินมา จนถึงขั้นที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวมันแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นปัญหาและอุปสรรคค้างคาจิตใจคุณ ให้คุณเคลียร์ ให้คุณทิ้งมันออกไปให้หมดนะคะ เพราะคนที่คุณรัก หรืออาจจะไม่ใช่คนรักซะทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทสนิทเราหรือเพื่อนรักเรา ใน ในหลายๆแง่มุมในคนที่หวังดีกับเรา เขากำลังให้กำลังใจคุณนะคะ แต่ในเนี้ยแม่มองว่ามันเป็นคนรักของคุณนะคะ ที่ ที่คอยให้กำลังใจคุณมาตลอดนะคะ ในไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาและอุปสรรคอะไรก็ตาม คนรักของคุณคนนี้เป็นคนที่ ช่วยให้คุณผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคนานับประการมาได้นะคะ ไม่ว่างานนั้นจะหนักหนาแค่ไหนคุณก็ผ่านมันมาได้ และเดือนนี้ก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณจะทำงาน อย่างหนักเพื่อให้ปัญหาในช่วงต้นเดือนนี้ มันคลี่คลายลงไปนะคะ มันคลี่คลายลงไปได้ คุณ จะต้องใช้พลังงานบวกเป็นอย่างมากนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวคุณจะช่วยเหลือคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนานะคะ ขอให้ปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นเนี่ยผ่านพ้นไป อย่าได้ เอ่อ ทำให้คุณต้อง ผิดพลาดในการงานหรือผิดหวังในงานที่ ที่คาด คาดหมายไว้หรือตั้งเป้าไว้นะคะ ถ้าคุณ เสียเวลาหรือใช้เวลากับตัวเองในการนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนา อยู่สัก เอ่อ อาทิตย์ละวันสองวันก็ยังดีนะคะ หรือถ้าเป็นไปได้ในช่วงต้นเดือนแรกเนี่ย ทำสักสัปดาห์ละสามวันนะคะ สัปดาห์ละสามวัน ช่วง ที่คุณประสบปัญหามันจะละลายหายไป มลายหายไป จะทำให้คุณพบเจอกับความสำเร็จ เม็ดเงินก้อนใหญ่ที่ เอ่อ คุณจะได้รับ คุณก็จะได้รับตามความประสงค์ เพราะคุณทำงานหนักมามากพอแล้ว คุณควรที่จะได้รับสิ่งตอบแทนที่คุณชื่นอกชื่นใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณหมั่นสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิแผ่บุญกุศลให้กับเทวดาประจำตัวเราให้ท่านมีพลังอำนาจ มีฤทธิเดช ฤทธานุภาพที่จะ เอ่อ ช่วยเหลือตัวคุณให้ผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาขึ้นมาได้นะคะ คุณควรที่จะ อ่า ทำบุญให้ท่าน การทำบุญใส่บาตรนะคะ ในตอนเช้าๆ ทำให้บุญนั้นส่งผลได้ในเร็ววันในทันที ทำตอนเช้าใส่บาตรปุ๊บ กระแสของบุญก็จะส่งถึงคุณในทันที และส่งถึงเทวดาของคุณได้ในทันที การทำบุญใส่บาตรเป็นบุญที่ปัจจุบันที่สุด เร็วที่สุด การนั่งสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิเป็นบุญที่จะช่วยหนุนบุญเก่าบุญหลัง หรือหนุน หนุนนำชีวิตคุณนะคะ ให้คุณผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ ทำให้คุณเกิดปัญญานะคะ ทำให้คุณมีหนทางมีช่องทางที่จะแก้ไขปัญหาและอุปสรรคไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นการเงินการงานของคุณในช่วงนี้ต้องอาศัยบุญกุศลหรืออาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเป็นอย่างมากนะคะ คุณถึงแม้ว่าคุณจะมีความชาญฉลาดอยู่พอสมควรแต่คุณก็เราก็ไม่ควรที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่ามั่นใจจนเกินไปอะค่ะ ก็ควรที่จะ เอ่อ ขอพลังงานดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านดูแลตัวคุณอยู่นะคะ ให้ท่านมาช่วยอีกแรงนะคะ เพื่อที่จะได้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้โดยง่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่กันนะคะ ว่าปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอในช่วงต้นต้นเดือนนี้มันคืออะไรนะคะ ปัญหาและอุปสรรคในช่วงต้นเดือนของชาวราศีมีนที่เจออยู่ มันคือเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับเรื่องใด พื้นที่โบราณ อภิมหาเศรษฐี ฝึกฝน ไพ่สามใบที่เปิดถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันแรกออกมาบอกว่าพื้นที่โบราณ อภิมหาเศรษฐี และการฝึกฝน สรุปหน้าไพ่ให้ฟังนะคะ ก็คือพื้นที่โบราณอาจจะหมายถึงพระภูมิเจ้าที่ที่บ้านของคุณนะคะ ท่านอยากจะได้ บุญที่คุณ ทำบุญกรวดน้ำไปให้บ้างนะคะ อาจจะใส่บาตรแล้วทำบุญให้กับพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีที่บ้านที่คุณอาศัยอยู่นะคะ ก็จะเกิดพลังงานที่ดีเกิดขึ้น ตอนนี้ภายในบ้านคุณอาจจะมีพลังงานลบอยู่นะคะ ทำให้ปัญหาและอุปสรรคประดังเข้ามาโดยที่คุณตั้งตั้งรับไม่ทันนะคะ ทั้งๆที่มันไม่ควรมี แต่ มันมันก็เกิดมีขึ้นมาได้นะคะ และ บ้านหลังนั้นนะคะ สถานที่ที่คุณอยู่ พระภูมิเจ้าที่ที่คุณ ที่คุณอยู่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ และทำให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตได้ คำว่าอภิมหาเศรษฐี ซึ่งในรูปภาพในการสื่อนั่นหมายความว่าถ้าคุณหมั่นที่จะทำบุญสร้างกุศล และอุทิศให้กับพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีที่คุณอยู่อยู่แล้วเนี่ย สถานที่นั้นจะทำให้คุณเจริญมั่งคั่งและงอกงามได้นะคะ คุณต้องใช้ระยะเวลาใช้ความอดทนใช้การฝึกฝน นั่นหมายความว่าคุณต้องทำเป็นประจำ การฝึกฝนในที่นี้คือการทำบุญใส่บาตร การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณีและเทวดาประจำตัว ตัวคุณเองด้วยนะคะ เพื่อที่ จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาและพบกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ คุณต้องหมั่นที่จะทำ คำว่าฝึกฝนในหน้าไพ่หมายถึงการทำเป็นประจำนะคะ การทำเป็นประจำ ทำเป็นกิจวัตรนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ทำบุญใส่บาตรนะคะ กรวดน้ำ ทำแบบนี้ ให้บ่อยๆ ให้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้น แล้วคุณจะรู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณมันมีขึ้นมาแน่นอน ในสัปดาห์แรกที่คุณทำเลยเสียด้วยซ้ำนะคะ ถ้าคุณเชื่อแม่ คุณลองทำดูแล้วคุณจะพบว่า คุณงามความดีที่คุณทำและความสำเร็จที่คุณรอคอยอยู่ ความยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน โอกาส การเงิน หรือความมั่นคงใน ในหน้าที่การงานและ ในฐานะในเรื่องของเม็ดเงิน ในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยรถลาของคุณจะมีความมั่งคั่งและร่ำรวยขึ้น ให้คุณเชื่อนะคะว่า คลิปที่คุณฟังอยู่ คลิปที่คุณดูอยู่เนี่ย สามารถที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณเชื่อและศรัทธาก็ขอให้คุณใส่บาตรทำบุญอย่างที่แม่บอกไปนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ยังไงก็ขอให้คุณพบกับความสุขความสำเร็จและผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานี้ไปให้ได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ